แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าระเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรัก ลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนาอะไร มิใช่ใดนา เพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสม กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่เอ๋ย
พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเทิดทูนไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ ยังได้แม่แกไม่แค ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟากแม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเล่า จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ใด
ขาวๆ เหมือนดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ตั้งจิตจำนง ขอตักบาตรพระสงฆ์ มุ่งตรงพระศรีอารย์ ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงพระนิพพาน อนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ อิมินา สักกาเรนะ ข้าขอน้อมสักการะบูชา อันพระบิดาพระมารดา ท่านขอน้อมระลึกถึงคุณ ท่านมีเมตตาธิการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ให้กำเนิดลูกเกิดมา ทั้งการศึกษาก็อบรม ถึงแม้ลำบากขมขื่นขม ทุกข์ระทมสักเพียงไร ท่านไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราในแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิณ ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยช่วยรักษา พระบิดามารดาของข้าเทอญ
จะได้อีนางน่ะ ฝันว่าไอ้เทียนนั้นไปมาดอก มันแต่เขาให้ปลา ปลามานี่ล่ะ ปลาแพเนี่ย ปลาขาวอะ เป็นปลาขาวน่ะ ตะกี้มีปลาขาวแพงสิเลยนะ ตะกี้เดี๋ยวมีปลาหลายอย่างสิดอก ปลาก้อนน่ะ ปลาขาวแพง เอาใส่ถุงหิ้วมาเลย เทียนเอามาใส่ น้องหญ้าขาวอะ น้องหญ้าขาวอยู่พุ้นน่ะ บ้านเฮาพุ้นน่ะ น้องหญ้าขาว ปลาเขาคือให้หลายจัง มาเทใส่กระด้งกระด้งหนึ่ง พอตะเทใส่ โอ้ย หุงข้าว หุงข้าวพุ้นนะ แม่น่ะไปดังไฟหุง ก้อนเสาก็สามก้อน บ่แม่นดังเตาดังถ่านเด้ ดังฟืนเนี่ยลูก ผิงไฟก็เป็นแค่บ้านหลังน้อยๆ นึงดอก กระท่อมเป็นกระท่อม จักว่าเฮือนผู้ใดบ่ฮู้ เดี๋ยวก็เอามาจาก โอ้ย หุงข้าว หุงข้าว ข้าว ไปเบิ่งหม้อข้าว ข้าวบ่มีเทียน ไปหุง อีย้อยก็นั่งเฝ้าข้าวอยู่ตั้งสามคน
ฝันฮอดยายย้อย
เออ เห็นย้อย อีย้อย สามคน อีย้อย อีเทียน สามพี่น้องเนี่ย
เออ สามพี่น้อง โอเค ยายย้อย ยายเทียน
แม่เป็นคนหุงข้าวบ่ดังไฟ ยายบอย ดังไฟก็บ่ติดง่ายเลย ดังยากยากไฟก็ได้ เออ ดังติดแล้วพัดหุงข้าว ตะขาขึ้นข้าวเดียวพัด เทียนว่าสุกแล้วล่ะเจ้ สุกแล้วล่ะ กิน หุงข้าว โอ้ย ฝันว่าจะหุงข้าว หุงก็ห้า ข้าวก็เก้า 59 95 แล้วนะ นางอย่าซื้อตัวอื่นเด้อ
เออ 95